ผู้ประกอบการรายหนึ่งครับ
ครับ
แถวห้วยขวาง
อา
เขาบอกว่าเพิ่งเปิดร้านมาได้สามวัน
อา
ตำรวจมาสั่งปิดซะละ
ทำไมอะ
เขาเปิดบ่อนนะ
อุ๊ย
โดนรวบจับเรียบร้อยครับอ่ะนี่คือภาพภายในบ่อนพี่โจเชื่อไหมเปิดมาสามวัน
แล้วยังไง มันควรจะยังไง
คือของมันดูครบมันเหมือนตั้งมานานแล้วอะไรเงี้ย
หรือเขาจัดใหญ่เนี่ยคือซ้อมกันเป็น Entertainment Complex
โอ
ก็เลยแบ้บทุกอย่างมีครบแบบว่า อ่า ถ้าเกิดว่าสนใจนะเนี่ยมาดูงานที่นี่ได้
อ่า แล้วใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมจับเสร็จปั๊บของกลางไม่ถึงหมื่นนะ
อืม
เออมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับตำรวจสน.ห้วยขวางอันนี้ต้องชมนะร่วมมือกับทางตำรวจนครบาลนะครับก็บุกเข้าจับกลุ่มนักพนันไฮโลรวม ยี่สิบสาม คนภายใต้ห้องเช่าไม่มีเลขที่ครับในพื้นที่แยกประชาอุทิศหรือแถวแถวเหม่งจ๋ายนี่แหละครับ เข้าไปจับกลุ่มตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งเมื่อวานนี้เองนะฮะหลังรับแจ้งจากสายลับว่ามีการลักลอบเล่นการพนันโดยเฉพาะไฮโล ที่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าโต๊ะมันเป็นแบบนี้โต๊ะใหญ่ใหญ่นะครับ
น่าจะรองรับได้หลายคน
หลายคนนะแต่ว่าบุกเข้าไปจับกลุ่มเจอ ยี่สิบสาม คนเท่านั้นชาย สิบสี่ หญิง เก้า ครับแม่เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังเล่นสนุกเลยคือเหมือนกับต้องไปสะกิดข้างๆตัวมาจับแล้วนะเดี๋ยวดิพี่อีกแป๊บนึงเออกำลังมันเลย
อา อา ไปเล่นต่อโรงพักไหม?
อ่าสุดท้ายนะครับก็ได้เนี่ยอุปกรณ์มีตรงมีโต๊ะมีถ้วยไฮโลพร้อมลูกเต๋าหนึ่งชุดครับพร้อมกับแต้มแผ่นแต้มแล้วก็เงินสดอีก ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทโดยเบื้องต้นมีนายราชศักดิ์รับบอกว่าผมเป็นเจ้ามือเองครับแม่เพิ่งเปิดได้แค่สามวันโดนบุกซะแล้วนะครับเบื้องต้นครับผู้กำกับสน.ห้วยขวางครับพันตำรวจเอกประสบโชคก็บอกว่าจริงๆแล้วการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยเป็นไปตามนโยบายของผบตรให้มีการปราบปรามแหล่งอบายมุขต่างๆหลังจากที่สายลับแจ้งมาว่าเข้าไปตรวจสอบแล้วมีการเล่นพนันจริงๆก็บุกเข้าจับกุมแบบนี้แหละครับ
จากการตรวจสอบแล้วก็สืบสวนขยายผลเพิ่มเติมเนี่ยทราบว่าจุดดังกล่าวเนี่ยเพิ่งจะมา เปิดลักลอบเล่นกันเนี่ยประมาณสักสามวัน นะครับดีที่เราได้ข้อมูลเร็วนะครับแล้วก็ประสานส่วนเกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ นำมาซึ่งการจับกุม
เบื้องต้นก็นำตัวนักพนันทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับในข้อหาร่วมกันลักลอบการเล่นพนันไฮโลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะจ๊ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ